สวัสดีเช้าวันพระค่ะทุกคน วันนี้ก็ตื่นแต่เช้านะคะ เตรียมตัวจะขึ้นไปวัดเนาะ ไปช่วยกันแต่เช้า ทำกับข้าวนะ ถวายอาหารเพลกับข้าวในวันพระนะคะวันนี้ เดี๋ยวขึ้นไปช่วยกันค่ะ คุณแม่ก็กำลังเตรียมตัวจะขึ้นไปวัดแล้วนะคะ บอกกินนมกินอะไรก่อน จ้า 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 ก็ตอนนี้ฝนตกนะคะทุกคน ร้อนมาหลายวันแล้วนะคะ เพิ่งจะมาตกวันนี้
ทั้งหาบทั้งหิ้วนะคะ ตอนนี้ เยอะมาก เพราะว่าเรามาไว้ที่บ้านนะ
ก็เพิ่งจะออกจากบ้านกันมานะคะ จะขึ้นไปวัด ยกสูงอย่างขาฮะ เปิ้นว่าขายช่างบัวฮะ
เนี่ย โอ้ย ยาที่ไหนมาไลฟ์นี่
ของต้านเนี่ยกะ
อ๋อ ของต้านอะ
เขาก็มีมาขายนะคะ ขายของกิน บ้านหนองเงินเขามาขายข้าวแลมฟืนนะคะ หนังส้มอะไรก็มีนะ นี่ถั่วลิสงนะ เดี๋ยวรอใต้เขา นี่ Noonlar เอาไว้ก่อน เดี๋ยวไม่ได้นะคะ เดี๋ยวคนเยอะจะแย่งกัน แล้วก็มีข้าวหมากจั๊ด นี่ 200 จ๊าดนะคะ สามอันนี้น่าจะ 500 จ๊าดได้อยู่ เดี๋ยวรอข้าวแรมฟืนเขาเสร็จหรือยังไม่รู้ รอข้าวแรมฟืนก่อน ขายดีมากนะคะ คือแย่งกันนี่ ไม่เห็นหัวแม่ค้าเลยนะคะ อันนี้ก็ว่าแย่งอะไรกัน ที่แท้ช่วยกัน <laughs> เด็ดผักนะคะ จะแกงผักกาด เด็ดผักกัน ข้าวแรมฟืนนะคะ แย่งกันนี่ไม่เห็นหัวลูกค้าเลยอ่ะ ต้องช่วยแม่ค้าขายนะคะ <laughs> เดี๋ยว 500 จ๊าด 500 จ๊าดนะคะ ต่อจาน มีหลายๆ อยู่ว่าหั้น เอาเราหิมๆ กัน โห บังใครหัน ช่วยเขาทำกับข้าวข้างในดีกว่า เมนูวันนี้นะคะ ก็ที่ทราบที่รู้มา เขาบอกว่ามีน้ำพริก มีน้ำพริกนะคะ แล้วก็นี่จะผัดดอกอะไรนะ น้องคนนี้เขาหั่นอยู่ น้องจันคำนั่นเองนะคะ วันก่อน สวัสดีค่ะ <laughs> อ่ะ ทำต่อลูก ทำต่อ <laughs> ทำต่อค่ะ ทำต่อ ไม่เป็นไรลูก ก็ดอกผักเก๋าของทางนี้นะคะ แต่ทางไทยนี่ไม่ทราบว่าเขาเรียกอะไรเหมือนกัน แล้วก็เห็นบอกว่าต้มกระดูกขาหมู แล้วก็หัวหมูนะ ต้มยำ อันนั้นนึ่งข้าวนะ ก็จะมีหนุ่มๆ เขามาทำแต่เช้าตรู่นะ เพื่อที่จะมานึ่งข้าวหุงข้าวนั่นเอง ก็ลงมาบ้านอีกรอบนะคะ มาเอาหม้อไหซิ่ง เอาไปนึ่งผักที่จะเอาจิ้มน้ำพริกนะคะ ฝนก็ตกนิดๆ น้องๆ เขาก็ไปแต่งตัวขึ้นมากันหมดแล้ว สวัสดีค่ะ <laughs> มาครบกันหรือยัง ฮะ น้องๆ มาครบหรือยัง ขาดใครคะ ฮะ เอาจารย์คำอยู่ข้างในใช่เหรอ มาครบแล้ว มาครบแล้ว นี่อีกสองคนนะคะ ถั่วลิสงนะคะ จะทำน้ำพริกถั่วลิสง ช่วยกัน
ข้าวตอนนี้ก็สุกแล้วนะคะ
นี่ตอนนี้น้องๆ เข้ามาช่วยกัน หั่นหัวหอม หอมแดง แล้วก็ปอกหมากน้อยเหลี่ยม ที่จะแกงนั่นเอง หมัดก็หาปลาไก่นั่นนะ ละเอียดถั่วลิสง ผักที่จะจิ้มน้ำพริกนะ ก็มีฟักทอง หมากน้อยกะลาที่ซื้อมาเมื่อวานนั่นแหละ จะเตรียมนึ่งนะคะ แล้วนี่ก็ผักเล่ <laughs> ผักหนอกมีกะ ผักเล่ แล้วก็ถั่วนะคะ ถั่วฝัง ถั่วยาว แกงนะคะ หมากน้อย หมากน้อยเหลี่ยม แล้วก็เอ๊ะ มีอะไรนะ อย่าง
แล้วก็ข้าวอ้อ ข้าวอ้อ เดี๋ยวเราจะฝานบางๆ แล้วก็เอาผัด เอาคั่ว อร่อย
อ่ะ แม่ครัวเขาก็ช่วยกันปอกสับปะรดก็มีนะคะ ทางนี้ก็หมากนัด
เมก็ลากู้วันกู้วันนั่นเนาะ แล้วก็มีปีสอนหนึ่งว่า ขอแค่คาถามีน้ำมนต์ แล้วก็พอออกจากนั้นก็ไปหาตุ๊ปี แล้วไปไขเลยตุ๊ปีว่าเมครั้งนี้ว่า ก็ขึ้นขำยิ่งงายยิ่งก็ป้อมลา อันนี้ถือดีว่า ตุ๊ปีก็ฟังไว้ ก็บอกไป
ก็เสร็จพิธีนะคะ ขอศีลห้าอะไรเสร็จแล้ว คือผู้ถือศีลปฏิบัติธรรมนอนวัดเขาก็ออกจากวัดนะคะ ปัดกวาด เดี๋ยวก็ได้เวลาถวายอาหารเพล ถวายอาหารแล้วนะคะ กับข้าวอะไรก็เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วตอนนี้
ผักจิ้มน้ำพริกนะคะ ก็มีฟักทองกับหมากน้อยกะลาที่ซื้อเมื่อวานน่ะ แล้วก็มีถั่ว ผักอีเล ผักอีหนอกไม่มีนะคะ ใบบัวบกไม่มี
ก็เอานึ่งนะคะ มีสับปะรดปอกแล้ว มีเนื้อนะคะ เนื้อทอด น้ำพริกถั่วลิสง พี่แสงเขาก็มานะคะ พี่เขยพี่แสง แล้วก็มีขาหมูอะไรต้มนะคะ ต้มยำ แล้วก็มีผักที่ซื้อมาเมื่อวาน ที่แบบบอกว่าทางไทยไม่รู้เขาเรียกอะไร ที่ดอกผักกาวที่บอกเมื่อวาน ตอนนี้ก็คุณแฟนเขากำลังผัดอยู่ ผัดใส่เครื่องในหมูนะ แล้วมีแกงผักกาด ต้มกระดูกหมูนะคะ แกงผักกาดด้วย พ่อครัว พ่อครัว สาวๆ ก็ต่อคิวกันนะคะ จะมายกกับข้าวไปวางบนโต๊ะเนาะ แล้วก็ผู้ถือศีลเขาจะให้พรก่อนนะคะ <laughs> เป็นไงบ้างคะ
วันนี้เป็นไงบ้าง เหนื่อยนะคะ
<laughs> รีบนะคะ วันนี้แบบตื่นแต่เช้ารีบนะคะ เหนื่อยกันหน่อย ก็เตรียมนะคะ ทยอยกันเข้าไปเรื่อยๆ ไปถวายเณรเขาก่อนนะคะ สร้างเณรก่อน ส่วนเจวันนี้นะคะ ไม่มีอะไรมากก็น้ำพริกแหละ น้ำพริกก็เป็นเจ แล้วก็แกงบวบนะคะ ที่บอกว่าผักน้อยกะลาเมื่อวานน่ะ แล้วก็ผัดบวบก็มี ก็ข้าวโอ้นะคะ ประมาณนี้ คนที่ทานเจนะคะ ช่วยกันตักข้าวนะคะ ขาดน้องคำฟอง น้องคำฟองกลับไปท่าขี้เหล็กแล้ว ก็มีคุณแม่เข้ามาช่วยนะคะ น้ำพริกนะคะ ช่วยกันขนไป ฝนก็ตกนะคะตอนนี้ ตกๆ หยุดๆ อยู่
ได้ 2 บาทละนั่งเลย
โมโหก็มา กุ๊บก็มาเถอะ
ไปยังไงโดนละเอ้ย ดูฝน
เอา ลุย ลุยค่ะ ลุย
ไปยังไง
ไปเอากุ๊บมาซุบไว้ก่อนนะ เจ้าเอากุ๊บมาแต่เช้าปอกไปอะ ก็ โอ้ ถือศีลปฏิบัติธรรมนอนวัดนะคะ ก็ตอนนี้ก็รวมตัวกันแล้วจะให้พรนะคะ ให้พรคุณลุงแล้วก็น้องๆ ทุกคนนะคะ ทุกคนที่มาช่วยกัน ที่มาช่วยกันทำกับข้าวทำอาหารนะคะ ทำบุญนะคะ ให้กับคุณลุงหองคำนะคะ ที่ส่งเงินมาเนาะ น้องๆ เขาก็นั่งรอรับพรอยู่นะคะตอนนี้ ค่ะ ก็สาธุอนุโมทนาร่วมกันนะคะทุกคน ต้น
แม่ว่า แม่เจ้านี่ก็เอาผู้ใดขันมาดับความเก่งน้องลูกหลานเขาว่านั่นนะ ก็คือเขียนไปอันนั้น คืออะไร
ลมกัน ลมกัน <laughs> ลมปัดใหม่ หม้อน้ำใหม่สีดีกัน
เนี่ย แค่ขังมืออะไรก็คืออย่างคน เสียงมืออะไรก็คืออะไรที่เขาของ ก้าขายก็คืออะไร ก้าย้อนขายมา
รับพรนะคะ
สังฆังโต ตานะปรมัตถปารมี สังฆังโต อิติปิโส ภะคะวา ศีลปารมี สังฆังโต ศีลอุปปารมี สังฆังโต ศีลปรมัตถปา
ทานเจนะคะ ทานเจ ตอนนี้ก็คือฝนตกแรงมากแล้วนะคะ ทำบุญวันนี้ วันพระวันนี้นะคะ วันที่ 21 พอดีเมื่อกี้ลืมไปถ่ายพระเณรเขานะคะ เพราะว่าเขาฉันเพลข้างบนเนาะ ก็เลยไม่ได้ไปถ่าย มัวแต่ยุ่งกับกับข้าวนะคะ ช่วยกันเตรียมกับข้าวอยู่นะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็ถ่ายผู้สูงวัยเขาให้พรอยู่นะคะ ตอนนี้ก็รับพรจากผู้สูงวัยก็พอนะคะ ผู้ที่ถือศีลปฏิบัติธรรมนอนวัดนะคะ ส่วนพระเณรก็คือวันก่อนก็ไปถวายคุณลุงอยู่นะคะ ถวายเพล กรวดน้ำทำบุญนะคะ สาธุอนุโมทนาบุญด้วยกันค่ะ สาธุ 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 กีบติ๊กๆ เลยมาสิ กีบติ๊กๆ ขับตานลอยๆ เนอะ สาธุอนุโมทนากับคุณลุงหองคำท่านด้วยนะคะ ฝั่งนี้ทานเจนะคะ ทานเจมีแค่สี่ท่านนะคะ หลังจากที่ผู้สูงวัยเขาทานเสร็จนะคะ ตอนนี้ก็น้องๆ เข้ามาทานต่อ กินหวานๆ กินหวานๆ พ่อครัวแม่ครัวนะคะ พ่อครัวแม่ครัวเข้ามาทานมาเนี่ย กินนะ กินเอา กินอ่ะ เอากินอ่ะ กินอ่ะ ทานข้าวเสร็จนะคะ ตอนนี้ ผู้สูงวัยเขาก็มานั่ง ทางนี้เขาเรียกโต๊ะหมากนะ นับลูกประคังเหรอ ทางไทยไม่รู้ว่าเรียกอะไร <laughs> โต๊ะหมากนับนะ เมื่อยขานะคะ นั่งพักก่อน ไปนั่งล้างจานเมื่อกี้ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นสมบูรณ์นะคะ วันพระ 8 ค่ำในวันนี้เนาะ ทำบุญถวายเพลนะคะ ให้คุณลุงหองคำเนาะ เมื่อกี้ไม่ได้ขึ้นไปถ่ายพระเณรท่านนะคะ แล้วท่านอยู่ข้างบนเนาะ ไม่ได้ขึ้นไปถ่าย ฉันเพลอยู่ข้างบนนะคะ พอดีว่าจัดเตรียมข้างล่างอยู่นะคะ ไม่ได้ขึ้นไปถ่ายให้ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็สาธุอนุโมทนาเนาะ ทั้งพระเณรและก็ผู้สูงวัยนะคะ สาธุอนุโมทนากับคุณลุงหองคำนะคะ ที่ได้ส่งเงินมานะคะ ทำบุญก็ทำบุญในวันเข้าพรรษา แล้วก็ทำบุญในวันพระ 8 ค่ำนี้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ทำบุญให้คุณลุงหองคำนะคะ ถวายเพลพระ แล้วก็ผู้สูงวัยนะคะ <laughs> ตอนนี้ก็น้องๆ เขาก็ทานข้าวกันอยู่นะคะ แล้วก็แม่ครัวก็ช่วย ที่ช่วยกันนะคะ ก็กำลังทานข้าวกันอยู่เนาะ นวลหล้าก็มานั่งพักอยู่ในวิหารนะคะ ก็พอกันลากันไปแค่นี้ก่อนนะคะ ไม่มีอะไรมาก ทำบุญอะไรเสร็จแล้วก็ตั้งแต่เมื่อวานมาแล้วนะคะ ไปจ่ายของจ่ายอะไรมา สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สาธุอนุโมทนากับคุณลุงหองคำด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้นวลหล้าตลอดนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ กินเสร็จแล้วก็ช่วยกันเก็บๆ ล้างๆ นะคะ <laughs> น้องๆ เขา